โอ้ย ขอบคุณสำหรับเสียงตบมือด้วยนะจ๊ะโอ้ด้านหลัง
สุดยอด
mini heart ด้วยใช่ไหม อ่ะยังไงสิ สวัสดีทุกท่านครับโอ้โห กำลังใจเสียงกรีดร้อง
โหแทบแตกเลยว่ะ
ขอบคุณมากๆครับ ว่าไงครับ
หูแทบแตกเลยอ่ะ มาในกระบาลหูเออเลยนะ
ว่าไงครับ วันนี้ต้องบอกเลยว่า คิดถึงทุกคนมาก สวัสดีครับเราไม่ได้เจอกันมานานเลย นะครับ เราเจอกันทั้งที แหมทำไมทุกคนไปอยู่ในน้ำหมดแล้วนะอ๋อไม่ใช่อ๋อรอบข้าง วันนี้ถือว่าเป็น feel ที่แบบว่าไม่ค่อยได้ เจอกันเท่าไหร่ที่เรียกว่าร้องแล้วทุกคนจะได้ไปอยู่ห่างไกลกันส่วนมากทุกคนจะ ได้อยู่แบบว่าใกล้ชิดอยู่หน้าเวทีอ่ะตอนนี้ถ้าใครอยากจะจับมือ ต้องว่ายน้ำมาถูกต้อง แม่ใครเขาจะลงทุนเปียกตัวขนาดนั้นอะ ฮะให้ผมเดินไปเหรอ ตอนนี้คงได้แค่ทางนี้นะฝั่งนั้นน่าจะไม่สะดวกนะ น่าจะฝั่งนี้ นะ ข้างหลังตรงนั้นมีคนยืนอยู่หรือเปล่าฮะ ต้องขออภัยด้วยพอดีผม สายตาสั้นมองไม่ค่อยเห็นนะแม่ <laughs> มีใช่ไหมสวัสดีทุกท่านด้วยครับนะฮะ น้องเลโอรายงานตัวด้วยนะครับผมวันนี้ที่สมุทรปราการวันนี้ครับเป็นงานลอยกระทงนะครับอีกหนึ่งปีที่เราเจอกัน
ห้องเป็นไงวันนี้ ไม่ชัด
แต่ที่นี่คือครั้งแรกนะครับวันนี้มามอบเสียงเพลง
ไลท์
ให้กับทุกคนได้ฟังวันนี้ครับ
ก็ให้ดี
วันนี้จะมาในแนวที่ว่าจะไม่ได้มีเพลงสนุกอะไรมากมายจะมาร้องเพลงช้าๆให้ทุกคนได้ฟังตลอดในวันนี้นะจ๊ะพร้อมกันไหมครับ ถ้าพร้อมขอเสียงดังสักหนึ่งทีหน่อยได้ไหมครับผม โอเคครับมาฟังเพลงต่อไปกันเลย เฮ้ยนี่ใครอยู่ไกลๆนี่ผมเห็นมีจอด้วยนะครับเห็นกันใช่ไหมฮะจอด้านหลัง เห็นนะ ดนตรีมอนิเตอร์ข้างหน้าเบานิดนึงนะครับขอบคุณครับ หวังว่าทุกท่านคงจะชอบกันนะครับบทเพลงที่นำมาในวันนี้นะฮะ ความรู้มีเพียงแค่ชั้นป.4 ผมสัญจรจากดอนเจดีย์สุพรรณบุรีดินแดนบ้าน ป่า นักร้องคนซื่อที่ชื่อสา ยันสัญญา เป็นเด็กบ้านนอกคอกน เสียงโชคชะตามากับเสียงเพลง ฟังเสียงเพลงร้องจากน้องคนใหม่ แม้ยามคุณวาวุ่นสวงใน ผมกล่อมใจ คุณด้วยเสียงเพลง ยามไหน คุณเศร้า ผมเฝ้าขับร้องบรรเลง ขับกล่อมให้หายวังเวงฟังเสียงเพลงแล้วอย่าอาวรณ์ ก่อนหลับตาฝัน ฟังเสียงสายันสักหน่อย เปิดเครื่องรักคอยคอยผมจะคอยกล่อมให้คุณนอน หยิบวิทยุ วางไว้ที่ใกล้ใกล้หมอน นอนเถิดนะคุณนอนนอนหลับฝันถึงสายันสัญญา ฟังเสียงบรรเลงจากเพลงลูกทุ่งขอวอนแฟนบ้านป่าในกรุงโปรดช่วยพยุงด้วยความเมตตา เพราะความจนยากผมจึงต้องจากบ้านมา ไม่มีเงินค่าช่อนา สายันสัญญา จึงมา ร้องเพลง สวัสดีจ้าสวัสดีคนทางนี้ด้วยนะครับมาทักทายกันฮะ สวัสดีครับ ขอบคุณครับจับมือหน่อย อ่ะ